วิชาการป้องกันของภูเขาคุนหลุนนั้นต้องการหินจิตวิญญาณเป็นจำนวนมากและไม่ได้เปิดใช้งานมาเป็นเวลาหลายพันปีนี่นานกงสินคุณทำได้อย่างไร
เออเออคือว่าเออ
อ๋อแล้วก็เพื่อนนักพจน์คนนี้เป็นใครอย่างนั้นเหรอแต่ว่าก่อนหน้านั้นแกซุนหยางไอ้สารเลวทำไมแกถึงได้มาช้าอย่างนี้ล่ะฮะถึงยังไงซะนายก็เป็นถึงเจ้าสำนักคุนหลุนศัตรูบุกมาถึงขนาดนี้แต่นายกลับไม่อยู่แบบนี้มันใช้ได้ที่ไหนกันล่ะฮะเอ้ยพอเธอเสวียนอี้สุดท้ายแล้วเขาก็มาไม่ใช่หรือยังไง เฮ้ย เฮ้ยพลังของบอนั่นก็มีแค่นิดเดียวไม่หนีเอาตัวรอดคนเดียวมันก็ดีแค่ไหนแล้ว เออ เออเออเออนั่นแขนของท่านอย่าบอกนะว่าเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ใช่แชงคูดเว้ย เฮ้ยแต่ว่าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกหยุดเลือดเอาไว้แล้วแต่ก็ตะบะของฉันมันก็แค่เจียตันระยะกลางเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าฉันได้ไปถึงขั้นตู้เจียแล้วล่ะก็แขนแค่ข้างเดียวก็สร้างไม่ได้เสมอนั่นแหละในการต่อสู้ที่มีผู้บำเพ็ญตั้งหลายคนต้องเสียสละชีวิตการสูญเสียแขนไปแค่นี้จิ๊บจ้อยมากก็ดีกว่าคนบางคนที่ก็ค่อยเดินเป็นเต่าลากขาเข้ามาในสนามรบในช่วงวินาทีสุดท้ายไม่ได้ออกแรงกับเขาสักนิดเลยเฮ้ย เฮ้ยน้อยเนี่ยแก ถ้าไม่ใช่เพราะฉันไปเชิญท่านผู้ยิ่งใหญ่มาแล้วล่ะก็ป่านนี้แกคงได้ไปเฝ้าเง็กเซียนซะแล้วแกนะแก ยังมีกระจิตกระใจมาด่ากันอีกอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไม่สำนึกบุญคุณเสียจริงเชียว ฮ่าฮ่าฮ่านี่แกเพ้ออะไรอยู่ไม่ทราบคนอย่างแกเนี่ยน่าที่จะไปหาผู้ยิ่งใหญ่มาช่วยฉันนะ <laughs> วันๆแกก็เอาแต่ดูไลฟ์สดไอดอลเอ้ยไอที่พามาด้วยเนี่ยมันก็คงจะมีแต่ไอพวกนักต้มตุ๋นซะมากกว่าละมั้ง เฮ้ยน้อยเนี่ยแกฉันเตือนไว้เลยนะระวังปากหน่อยไมาอย่างนั้นอีกเดี๋ยวแม้แต่โอกาสที่จะได้คุกเข่าขอร้องก็ไม่มีแล้วเฮ้ยแกนะแกแฉงคูดปลอม เฮ้ยไร้สาระสิ้นดีไหนล่ะผู้ยิ่งใหญ่ของแกนะเฮ้ยไหนไหนไหน เฮ้หรือว่าจะเป็นไอ้เจ้าเด็กนี่อย่างนั้นเหรอ ฮะ ไอ้เจ้าหมอนี่มัน เฮ้ยนี่แกซุนหยางนี่แกกล้าถึงขนาดเอาคนธรรมดาที่ไม่มีแม้แต่พลังหลิงซี่มายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งภูเขาคุนหลุนเชียวเหรอนี่แกลืมที่บรรพบุรุษสั่งสอนไปหมดแล้วหรือยังไงฮะ เฮ้ยท่านผู้นำครับตามกฎของสำนักเซียนแล้วการนำบุคคลธรรมดาเข้ามายังภูเขาคุนหลุนควรถูกลงโทษแบบไหนครับ
เออคือว่าก็ต้องผนึกตบะขังไว้ในคุกน้ำแล้วก็คิดทบทวนตัวเองครึ่งปี แต่ว่าเออ
ถ้างั้นก็ดี การที่ศัตรูบุกมาถึงเบื้องหน้าสำนักอย่างนี้ แต่ซุนหยางกลับพาบุคคลธรรมดาเข้ามายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรา ความผิดนี้สมควรถูกลงโทษ เอ้ย ท่านผู้นำโปรดสั่งการด้วยครับ
ในเวลาแบบนี้ยังจะมาทะเลาะกันอีกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย หมดหวังจริงๆ คนคนนี้ตบะเขาอยู่เหนือกว่าพวกเราทุกคน ขั้นเจียตันทั่วไปสัมผัสถึงตบะของเขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาช่วยฉันตั้งสองครั้งสองครา แต่กลับไม่ปลีปากพูดสักคำ ไม่รู้คิดอะไรอยู่ในใจ แล้วพวกเราควรจะจัดการยังไงดีล่ะเนี่ย เออ คือว่านะ
เฮ้ย ได้ ว่าวหลายใจห่าง ถ้าท่านไม่ทำฉันก็จะทำเอง เออ เฮ้ย เอานี่ไปกิน <laughs> มึงเตรียมตัวนะมึง เออเฮ้ย นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน
อาหานี่มัน
เออเฮ้ยนี่มัน เออเอ้ยพลังนี่มัน
หาพลังอะไรกันเนี่ยน่ากลัวน่ากลัว แรงดันวิญญาณช่างแรงเหลือเกินนะเนี่ย
นะนะนี่มันหยวนอิงมามามาไม่ นี่คือเรียตู่เจียอย่างนั้นเหรอเฮ้ย เป็นไปได้ยังไงกัน นี่มันก็นานแสนนานแล้ว ที่บนโลกนี้ไม่มีนักพจน์ขั้นตู่เจียปรากฏตัวขึ้น เขาทำได้ยังไงกัน เฮ้ยอาชืบท่านผู้อาวุโส ผู้น้อยไม่รู้ถึงการมาเยือนของท่าน จึงได้กระทำการล่วงเกินไป ขอให้ท่านผู้อาวุโสโปรดให้อภัยข้าด้วย เอ้ย ไม่เป็นอะไรหรอก ฉันเองก็ทำเท่าที่ทำได้นั่นแหละ ขอบคุณท่านผู้อาวุโส เมื่อกี้นี้เราเองก็ใช้จิตตรวจสอบทั่วคุนหลุนแล้ว นอกจากเจียตันสามคนที่อยู่ตรงหน้านี้ ก็มีอีกคนที่อยู่ห่างจากตรงนี้ไปไม่มากนัก ที่เหลือก็เป็นแค่สาวกระยะเหลียนซี่กับจู้จีเท่านั้น เออ คือว่าขอถามหน่อยนะ ที่นี่ไม่มีนักพจน์ขั้นหยวนอิงอยู่อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีหลายร้อยปีมาแล้วที่ไม่มีนักพจน์หยวนอิงปรากฏตัวขึ้น
มะไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วอยู่จริงๆด้วย นี่เรากลายเป็นที่หนึ่งของโลกไปซะแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ท่านผู้อาวุโสฉันมีเรื่องจะขอร้องท่าน เหตุจากประตูสวรรค์ผู้อาวุโสก็ได้เห็น ตอนนี้หุ้นตุ้นฟื้นคืนประตูสวรรค์กำลังเปิดกว้าง พวกเราไม่มีกำลังพอที่จะปิดผนึกประตูสวรรค์แล้ว ขอให้ท่านผู้อาวุโสยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ช่วยให้พวกเราผ่านพ้นวิบากกรรมนี้ไปด้วยเถอะ
ถ้างั้นขอถามหน่อยก็แล้วกัน ในประตูสวรรค์นั่นนอกจากหุ้นตุ้นแล้วยังมีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
เออ คือว่ามี
ไม่ได้นะ นั่นเป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับฟ้าดิน นี่ท่านจ๋า
เรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว ความเป็นความตายอยู่เบื้องหน้า ถ้าไม่ยอมให้ท่านผู้อาวุโสช่วยเหลือ นายจะเป็นคนขัดขวางภัยพิบัติที่ใกล้เข้ามาเองหรือยังไงฮะ
เออเออคือว่าฉัน เออ
เอ้ย สรุปว่าเบื้องหลังประตูนั่นคืออะไรอย่างนั้นเหรอ เบื้องหลังประตูสวรรค์นั่นมีหนทางขึ้นสู่เซียนอยู่ค่ะ